ปลาซิวข้างขวางเป็นปลาที่มีความหลากหลายทางสายพันธุ์ มีถิ่นที่อยู่อาศัยกว้างขวาง และสามารถพบได้ในหลายประเทศ มักพบในแม่น้ำทะเลสาบและนาข้าวที่มีใบไม้จำนวนมาก ซิวข้างขวางจัดเป็นปลาขนาดเล็ก ที่ได้รับความนิยมในหมู่ของนักเลี้ยงปลา ปัจจุบันปลาตระกูลซิวข้างขวางนั้น สามารถแบ่งออกได้สี่ชนิด และแต่ละชนิดนั้นจะมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร ไปทำความรู้จักกับพวกมันกันเลยดีกว่าครับ หนึ่ง ซิวข้างขวางเล็กเป็นปลาเขตร้อน มักพบในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศไทย และภาคตะวันออกเฉียงใต้ของกัมพูชา ซิวข้างขวางเล็กนั้นเป็นปลาเกร็ดขนาดเล็ก ที่มีลำตัวสีแดงเข้มจนถึงสีส้ม และชื่อของพวกมันนั้นมาจากลายดำส่วนกลางของลำตัว ที่มีรูปร่างคล้ายกับขวานขนาดเล็ก เมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว และโดยปกติแล้วปลาซิวข้างขวางเล็กนั้นจะมีอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปี สอง ซิวข้างขวานใหญ่ เป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่น มาเลเซีย สิงคโปร์ และเกาะสุมาตรา และภาคใต้ของประเทศไทยนั้น พวกมันมักอาศัยอยู่ในลำธารและแหล่งน้ำจืด ปลาซิวข้างขวานใหญ่ ถือได้ว่าเป็นปลาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ด้วยลำตัวที่มีสีทองแดง เมื่อถูกกระทบกับแสงจะมีความระยิบระยับสวยงาม และมีจุดสีดำเป็นรูปสามเหลี่ยม คล้ายกับขวานขนาดใหญ่ พวกมันเป็นปลาที่สร้างความสวยงามให้กับตู้ปลาได้ทุกขนาด ซิวข้างขวานใหญ่นั้น เมื่อโตเต็มที่จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สอง นิ้ว แต่ส่วนใหญ่จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว สาม ซิวข้างขวานทอง เป็นปลาที่มีต้นกำเนิดมาจากเกาะสุมาตรา ปัจจุบันพบซิวข้างขวานทองชุกชุมอยู่ในภาคตะวันตกของอินโดนีเซีย อาศัยอยู่ในลำธารและแม่น้ำที่เคลื่อนไหวช้า มีเศษหญ้าหนาแน่น และแสงแดดไม่สามารถส่องผ่านผิวน้ำได้ มีลักษณะเด่นคือแถบสีส้มแดงอันโดดเด่นตัดกับลำตัวสีเงินโปร่งแสง และลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ แถบสะท้อนแสงแวววาวที่อยู่ด้านล่างแถบสีส้ม หรือถูกเรียกว่าแถบเรืองแสง เนื่องจากมีลักษณะเป็นแสงระยิบระยับใต้แสงไฟ ทำให้กลายเป็นที่มาของชื่อ ซิวข้างขวานทอง เมื่อได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ซิวข้างขวานทองนั้น จะมีอายุได้ถึง สามถึงห้า ปี พวกมันเป็นปลาที่ค่อนข้างเลี้ยงง่าย แข็งแรง ทน และสามารถปรับตัวได้ดีกับสภาพน้ำที่หลากหลาย ทำให้พวกมันเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักเลี้ยงปลามือใหม่ สี่ ซิวสมพงษ์ เป็นปลาที่มีต้นกำเนิดมาจากภาคใต้ของแม่น้ำไทย เป็นปลาเล็กที่มีสถานภาพในบัญชีแดง เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตหนึ่งร้อยชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์ ปลาซิวสมพงษ์ถูกกล่าวถึงครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย พวกมันได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติให้แก่คุณสมพงษ์เล็กอารี ผู้ส่งมอบตัวอย่างปลาชนิดนี้ไปยังประเทศเยอรมนี ปลาซิวสมพงษ์เมื่อโตเต็มวัย จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สองเซนติเมตร มีลักษณะเด่นคือ เพศผู้มีลักษณะที่เรียวยาว และมีขนาดเล็กกว่าเพศเมีย บริเวณลำตัวสีส้มแดง ลายข้างลำตัวสีดำพาดกลางลำตัว เพศเมียมีรูปร่างที่ป้อมกว่า มีลำตัวสีเหลือง เพศเมียเมื่อโตเต็มวัยจะมีขนาดใหญ่กว่าเพศผู้อย่างเห็นได้ชัด และชัดมากขึ้นเมื่อปลาเข้าสู่ฤดูผสมพันธุ์ โดยลำตัวจะออกเป็นสีเหลืองทอง ปลาซิวสมพงษ์เมื่อนำมาเลี้ยงในตู้ จะพร้อมวางไข่เมื่อปลามีอายุประมาณหนึ่งปี